สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วกับการรีวิวของดีๆที่น่าใช้นะครับ คราวนี้เนี่ยพี่โก้อยากจะแนะนำเครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรมนะครับ จากบริษัท GI Electronics เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้เนี่ยมาแบบ ทรี in วัน เลยครับ คือสามารถดูดฝุ่น ดูดน้ำ แล้วก็ยังสามารถเป่าลมได้ด้วยนะครับ เหมาะกับการใช้งานในบ้านแล้วก็อุตสาหกรรมขนาดเล็กๆย่อมๆได้เลยนะครับ ที่สำคัญก็คือมาในราคาที่แบบประหยัดมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือเครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรมนะครับ จากบริษัท GI Electronics รุ่น วี ซี จี ไอ ศูนย์หนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรให้เราบ้างนะครับผม และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรม วี ซี จี ไอ ศูนย์หนึ่ง นะครับผม เรามาประกอบเครื่องกันดีกว่าครับผม การประกอบเครื่องนะครับผมก็เปิดตัวสลักนะครับ แล้วก็ยกตัวเครื่องขึ้นมานะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวไส้กรองนะครับ เป็น HEPA filter เนี่ยใส่เข้าไปในตัวแกนนี้นะครับ จากนั้นก็เอาตัวสลักเนี่ยใส่ไปแล้วก็หมุนไปที่ล็อกนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการติดตั้งไส้กรองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาฝาครอบเนี่ยวางลงไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่สลักล็อกให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งไส้กรองให้กับเครื่องนะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาติดตั้งเรื่องของล้อกันดีกว่าครับ นี่เขาจะมีล้อสำหรับการที่ให้เราเคลื่อนย้ายได้นะครับผม ใส่ง่ายๆครับ แค่กดเข้าไปนะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับล้อหลังจากติดตั้งไส้กรองเรียบร้อยนะครับ เรามาติดตั้งส่วนอื่นกันต่อดีกว่าครับ ก็คือในส่วนของท่อลดเสียงนะครับผม เราก็ใส่เข้าไปในจุดนี้ได้เลยครับ แล้วก็หมุนนิดนึงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยท่อลดเสียงเนี่ยจะเป็นตัวช่วยลดความดังของเสียงนะขณะที่เราใช้งานอยู่นะครับผม หลังจากนั้นเราก็มาติดตั้งในส่วนของท่อนะครับ ที่จะต้องการใช้งานนะครับ จะเป็นลักษณะท่อยืดนะครับ แล้วก็จะมีปลายด้านหนึ่งเนี่ยโค้งอีกปลายด้านหนึ่งตรงนะครับ ปลายด้านตรงเนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องได้เลยครับ โดยที่ตอนใส่นะครับเขาจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ เราก็ใส่ให้ถูกด้านแล้วเราก็หมุนนะครับ ก็เป็นการล็อกตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ท่อเหล็กนะครับ เข้าไปนะครับ ก็สามารถต่อได้ว่าเราต้องการความยาวขนาดไหนนะครับ เครื่องดูดฝุ่น จี ไอ รุ่น วี ซี จี ไอ ศูนย์หนึ่ง รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับแรงดูดถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน พี เอ นะครับ กับกำลังไฟ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ แล้วก็ดูดทั้งฝุ่น น้ำ แล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวถังนะครับมีความจุถึง สิบสอง ลิตรนะครับ ทำจากสแตนเลส เอส เอส สี่สามศูนย์ นะครับ สแตนเลสเกรด สี่สามศูนย์ นะครับ เป็นสแตนเลสที่ไม่มีสารนิกเกิลเป็นองค์ประกอบนะครับ จึงทำให้แม่เหล็กเนี่ยดูดติด แต่ก็ไม่ติดขนาดแบบเหล็กนะ แต่ยังมีคุณสมบัติในการป้องกันสนิมได้ดี และไม่เป็นตัวนำไฟฟ้าทำให้มีความปลอดภัยต่อการใช้งาน แม้ว่าในขณะที่เรากำลังดูดของเหลวอยู่ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเราต้องการดูดของเหลวนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนไส้กรองเป็นแบบฟองน้ำก่อนนะครับ เราไม่สามารถใช้ไส้กรองแบบปกติในการดูดของเหลวได้ โดยที่ไส้กรองฟองน้ำนะครับ มีให้อยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนเห็นเครื่องนะครับ อาจจะกังวลนะ มีความกังวลเล็กๆว่า จะใช้งานคล่องตัวหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคล่องตัวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเขามีหูหิ้วนะครับ ทำให้เราสามารถยกเครื่องแล้วก็เอาไปวางในจุดที่ต้องการได้นะครับ และที่สำคัญคือน้ำหนักเขาก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไร แต่ก็ยังมีตัวช่วยอื่นอีกนะ ก็คือล้อนะครับ แล้วก็สายไฟที่ยาวถึง ห้า เมตร ทำให้สามองค์ประกอบหลักๆ ก็คือมีหูหิ้ว มีล้อ แล้วก็สายไฟที่ยาวเนี่ยทำให้เราสามารถใช้งานได้คล่องตัวมากๆ สามารถเลื่อนไปตรงนู้นตรงนี้ในการดูดฝุ่นทำความสะอาด หรือดูดน้ำของเหลวต่างๆเนี่ยได้อย่างสะดวกมากๆนะครับ และปลั๊กไฟเองนะครับ ก็ยังเป็นแบบกันน้ำด้วยนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยในการใช้งานเนี่ยมาก มาในส่วนของไส้กรองนะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยใช้ไส้กรอง HEPA Filter นะครับ ซึ่ง HEPA Filter เนี่ยก็สามารถกรองฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยได้ดีมากๆเลย โดยเมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราสามารถถอดไส้กรอง HEPA Filter เนี่ยออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ เมื่อล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปผึ่งให้แห้ง เท่านั้นเองครับ แล้วก็สามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ยังมีหัวเก็บเสียงมาให้เราด้วยนะครับ เพื่อช่วยในการลดเสียงของตัวเครื่องในขณะที่เราใช้งานนะครับ และนี่ก็คือเครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรม ทรี in วัน ดูดเปียก ดูดแห้งเป่าลม จาก GI Electronics รุ่น วี ซี จี ไอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มาพร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ราคาเบาๆนะครับผม ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ